ยะถา วาริวังหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังบัติตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิ ติโย วิวัช
ชันตุสัพพะโลก วินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขี ติกายุโกภวะอภิวาทนาสี เลียสเนียจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง